UNCUT เส้นทางบางกะม่า เราเริ่มต้นกันที่จุดเริ่มต้นที่เป็นทางลูกรังเลยนะครับ จุดนี้นะครับขึ้นไปบางกะม่าเนี่ยใช้ระยะทางประมาณไม่ไกลครับประมาณ สี่ห้า กิโลเท่านั้นนะแต่เส้นทางเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันผมใส่ระยะทาง จี พี เอส นะครับ แล้วก็ระยะความสูงต่างๆ วันเวลาระบุไว้ให้หมดแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่า จี พี เอส ผมเนี่ยมันอยู่ในรถ แล้วเส้นทางมันค่อนข้างทึบนะครับ บางช่วง จี พี เอส อาจจะไม่ตรง อาจจะไม่ทำงานนะครับ แต่คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้การเดินทางนะครับ อยู่อำเภอบ้านทานะครับ ขับรถเข้ามาเรื่อยๆ จี พี เอส บอกเส้นทางหมด กด จี พี เอส นำทางได้เลยนะครับ เส้นทางช่วงแรกก็จะเป็น เอ่อ ทางลูกรังเรียบๆนะครับ ไม่ชันอะไรมากมายนะครับ รถขับสอง ถ้ามีทักษะมาได้ มอเตอร์ไซค์ถ้ามีทักษะมาได้นะครับ ในช่วงแรกนั้นผมใช้ขับสองขึ้นมานะครับ จนคิดว่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนขับสี่ดูบ้างนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นโฟโลนะครับ แล้วก็ขับดู ขึ้นง่ายกว่ากันเยอะนะครับ ในการใช้โฟโล ทางไม่เละนะครับ ขับสองมอเตอร์ไซค์มาได้นะครับ ยกสูงนิดนึง รถเก๋งไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าช่วงชันๆเนี่ยมันมีร่องน้ำแล้วก็ เอ่อ ใต้ท้องอาจจะกระแทกได้นะครับตรงนี้จะเป็นจุดกลับใจนะครับ จะเห็นป้ายสีเหลืองๆขวามือนะครับ ตรงจุดนี้เป็นทางปูนที่เขาลาดไว้นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ เอ่อ ไม่เรียบสักเท่าไหร่นะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นร่องน้ำเป็น เอ่อ ทางขรุขระประมาณตามในคลิปเลยนะครับ บางช่วงนั้นก็รถสวนกันค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ก็จะมีจุด ที่เป็นเหมือน slope นะครับ ให้รถ หลบกันได้เป็นบางช่วงนะครับ จุดนี้ก็ สังเกตเห็นว่าจะเป็นช่วงที่เขาให้รถ หลบกันได้นะครับ หรือใครจะไปทางนู้นก็ได้ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ รถสวนมาบางทีอาจจะมองไม่เห็น นะครับ ตรงนี้ก็ ใช้ความเร็วได้มากขึ้น มาถึงจุดนี้ครับ มองในคลิปอาจจะดูไม่ชันนะครับ ผมต้องส่งขึ้นไปเลยนะครับ จุดนี้เป็นจุดแรกนะครับ ที่เป็นทางชัน นะครับ หลายๆคัน มอเตอร์ไซค์หลายๆคลิปที่ผมเคยดูก็ มีแป๊กกับตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราดันส่งจังหวะดีๆขึ้นได้นะครับ มาถึงช่วงนี้ก็ เป็นเหมือนเนินลูกระนาดครับ เป็นคลื่นคลื่นนะครับ สองสามลูกต่อกันขึ้นขึ้นลงลง ก็ พอได้โยกเยกกันบ้างนะครับ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชันนะครับ ต้องส่งขึ้นมาเลยนะครับ แล้วมันจะเป็น หักศอกนะครับ ต้องบีบแตรนะครับ ให้สัญญาณกัน เพราะว่ารถอาจจะสวนลงมาได้นะครับ เป้าหมายของผมวันนี้ก็คือขึ้นไปสำรวจเฉยๆนะครับ ไปแวะหาพี่ปุยบางกะม่ากันนิดนึง นะครับ แล้วก็ไป ดู จุดกางเต็นท์ ไปดูที่พักต่างๆนะครับ ว่าเป็นยังไง เพื่อที่จะเดี๋ยวจะมีทริปมอเตอร์ไซค์มาแน่ เห็นไหมครับ มอเตอร์ไซค์ออโต้มาได้นะครับ แห้งๆ เดี๋ยวเราจะมาสำรวจก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทริปแบบ กลางคืนกางเต็นท์กันเลย ด้วยมอเตอร์ไซค์อ่า มาถึงจุดนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆละ เริ่มจะมี โฮมสเตย์ เริ่มจะมี จุดกางเต็นท์ให้เราได้ แวะนะครับ ก็จะเป็นที่ที่โปร่งละนะครับ ดูจากแสงแดดเข้า อ่า เห็นไหมครับ ทางซ้ายมือก็จะมี ลานกางเต็นท์นะครับ ขับไปเรื่อยๆครับ ขับไปเรื่อยๆ จน มันจะไปได้ถึงสำนักสงฆ์เลยนะครับ เส้นนี้ นะครับ ในแผนที่มีนะครับ ใน จี พี เอส มี เราสามารถกดนำทางไปได้ มาถึงจุดนี้ผมจอดดูนะครับว่าต้องไปทางไหน นะครับ มันมีตรงกับเลี้ยวขวาสรุปว่าเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาไปนะครับ เพราะว่าตรงไปนี่ก็คือเข้ารีสอร์ทอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นไม่ใช่รีสอร์ทสิเป็นโฮมสเตย์อีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ เราก็ไปตามเส้นทางครับ เส้นทางสวยๆแบบนี้ อากาศดีๆแบบนี้ครับ แน่นอน นักปั่น ก็เพลิดเพลินสนุกมากๆครับ เดี๋ยวมีโอกาสอาจจะปั่นจักรยานเล่น หรืออาจจะเป็นทริปรถยนต์ขนจักรยานมาปั่นเล่นเหมือนกัน นะครับ ดูครับบรรยากาศ โอ้โห สวยไหม สวยนะครับ ที่นี่ราชบุรีเองนะครับ ใกล้ๆ เส้นทางบางช่วงก็จะมีเละๆบ้างนะครับ บางทีฝนตก นะครับ บางช่วงก็จะแบบเป็นหนังหมูเละๆมั่งอย่างตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรผ่านได้นะครับ สบายๆ นะครับ ขับไปเรื่อยๆก็จะมีแบบเนี้ย เอ่อ อยู่ สองสาม จุดนะครับ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนนี่ อาจจะเอาเรื่องนะครับ ผมบอกก่อน นะ จะเห็นว่ามีจุดลานกางเต็นท์อยู่ซ้ายมือเยอะแยะมากมายนะครับ ข้างบนเดี๋ยวเราขับไปถึง เอ่อ เซ็นทรัล เดี๋ยวเราไป ไปถึงเซ็นทรัลนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่า จะมี เอ่อ ลานกางเต็นท์ซ้ายขวาเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงร้านกาแฟด้วย อย่าลืมนะครับถ้าจะไปผมแนะนำให้ไปเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่าชุมชนนี้เขาจะพร้อม อดูแล นักท่องเที่ยวนะเพราะวันธรรมดาเนี่ยเขาก็จะ มีชีวิตในปกติของเขานะครับก็คือการทำสวนทำ ไร่ทำเกษตรอะไรของเขาไปนะครับ และแล้วก็มาถึงนะครับซ้ายมือ คือเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลบางกะม่านั่นเองนะครับ แต่เรายังไม่แวะครับเดี๋ยวเราตรงไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาแวะอีกทีอ่าซ้ายมือนี้ นะครับเซ็นทรัลบางกะม่าเซ็นทรัลมีสาขาบางกะม่าเหรอไม่ใช่นะครับเป็นเซ็นทรัล เซ็นเถอะท่านแบบประมาณว่า มาซื้อของก็เซ็นไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีพร้อมกับ พี่ปุยนะครับ อยากให้ลองสังเกตจากเสียงเครื่องยนต์ผมดูนะครับลองฟังเสียงดูจุดไหนผมเร่งจุดไหนผมผ่อนนะครับจะได้รู้ว่าเออเส้นทางมันเป็นยังไง ส่วนช่วงนี้เป็นช่วงป่าสนนะป่าไผ่ป่าไผ่นะโอ้โหสวยๆเลยเป็นกำแพงเป็นสันเขานะครับเหมือนเป็นอุโมงค์อุโมงค์ต้นไผ่สวยงามครับครับต้องมาเห็นด้วยตัวเอง เส้นทางก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือ โปร่งสลับกับอยู่ใน ร่มไม้นะครับ สลับไปสลับมาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แยกขวามือนี่ก็ชันเอาเรื่องนะครับ ก็เป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งอีกเป็นอีกหนึ่งจุดกางเต็นท์เหมือนกัน นะครับ น่าจะสวยเดี๋ยวคราวหน้ามาสำรวจด้วยมอเตอร์ไซค์อีกครั้งหนึ่งให้ดูนะครับ ครั้งนี้ขอเป็นเส้นทางหลักก่อนนะครับ เส้นทางจาก ข้างล่างขึ้นมาบนบางกะม่าเป็นยังไงให้ทุกคนเห็นว่า เราพอจะมาได้ไหมรถเรามาได้หรือเปล่านะครับ ทางขวามือนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะครับ เป็นร้านกาแฟ นะครับ ช้อนเงินอะโวคาโดนี่ตอนนี้เห็นเขาว่ากำลังพีคมากๆเลยนะครับ ก็คือ เอ่อสถานที่ จุดชมวิวที่ผมบอกเมื่อกี้ที่มันชันๆนะครับ เอ่อเป็นลานกางเต็นท์สวยนะครับ ผมสอบถามกับ เอ่อ พี่เจ้าของปรากฏว่า ผมไปเมื่อวันพฤหัสหรือศุกร์นี่แหละครับ ปรากฏว่าเขา ไม่มีกาแฟขายเขาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกในก่อนหน้านี้นะครับว่าเขาจะทำเพื่อให้ต้อนรับลูกค้าช่วงวันหยุด นะครับ เพราะว่าทำวันธรรมดาก็ลูกค้าไม่เยอะเท่าไหร่ ซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นอีกจุดไฮไลท์เหมือนกันนะครับ สามารถขับรถขึ้นไปจอดข้างบนได้นะ มันเป็นบ้านกระท่อมไม้ไผ่ที่จะมี เปลให้นอนด้วยนะครับ อันนั้นที่อยู่ที่หลายๆคนเห็นในโซเชียลนะครับ เลยไป อีกไม่ไกลครับ ก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะครับ ผมไปสิ้นสุดตรงนั้น ผมเข้าไปกลับรถ ตรงนั้นนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเป็นสำนักสงฆ์ นะครับ ตรงไปก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรา กลับรถนะครับ แต่เดี๋ยวข้างหน้าผมจะลองตรงไปดูอีกนะครับ ด้วยมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยววันนี้ให้ดูเส้นทางหลักๆก่อนนะครับ ขอ ติดแบบเจาะลึกไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ